ผมเชื่อว่าอาจารย์ไปไหนคนจะถามเรื่องนี้แหละอดีตผู้กำกับโจ้กับกับเรื่องที่เกิดขึ้น อาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ไงบ้างอะ
ตอนแรกเลยนะในความรู้สึกของผมพอได้ข่าวเนี้ย
ครับ ครับ
ผมก็นึกถึงกฎแห่งกรรม
อ๋อถ้ากฎแห่งกรรมอันนี้โอเค
ก่อนอื่นเลยแทนที่จะนึกถึงกฎหมายนะ
อ่า
ผมนึกถึงกฎแห่งกรรมว่า
อ่า คิดถึงกฎแห่งกรรมก่อนกฎหมาย
เออ เออมันอะไรจะเกิดขึ้นกับอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่
ครับ
หลักการก็คือถ้าเราทำลายชีวิตคน
ครับ ครับ
นะ มันต้องมีผลสะท้อนกลับมา ที่
ครับ
ตนก็จะถูกทำลายชีวิต อันนี้
ครับ
มันเป็นโดยโดยวิธีใดวิธีหนึ่งซึ่งไม่มีใครสามารถอธิบายได้ถูกไหมครับว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะใดแต่นั่น
อืม
อันนั้นก็วางไว้เถอะเพราะเราพิสูจน์ไม่ได้
แวบแรกอันแวบแรก ครับ
ครับผม ความคิดที่สองผมผมมองว่า มันไม่มีมูลเหตุจูงใจอะ
อ่า
คือคือคือเรื่องที่จะเป็นฆาตกรรมนะเอากันถึงขนาดเอาให้ตายเนี่ย มันต้องมีโมทีฟ
ครับ
นี่หลักหลักในการจะ ส่วนใหญ่ในการทำคดีฆาตกรรม
ครับ
ต้องหามูลเหตุจูงใจแต่ผมก็ดูเรื่องนี้นะ ผมมองไม่เห็นมูลเหตุจูงใจเพราะว่า หนึ่ง
เดี๋ยวนะอาจารย์อาจารย์ไม่เห็นมูลเหตุจูงใจของอะไรของการฆาตกรรมตัวเองหรือว่าถูกฆาตกรรม
ก็ไม่มี ของการฆาตกรรม
ของการฆาตกรรมอืม
นะฮะมันไม่เห็น ว่ามีใครที่จะแหมแค้นหรือฆ่าปิดปาก เพราะว่า แกก็ไม่ได้ไปเปิดโปงใคร ถูกไหมครับ
อ่า
เพราะนั้น ตรงข้ามเลยนะข้อมูลยังออกมาในลักษณะว่าแกไม่ซัดทอดใคร
พอรับเป็นคนเดียว
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุอะไรที่จะให้ แกต้องไปถูกฆาตกรรม
อืม
ส่วนส่วนว่าเอาถ้ามันอาจจะมีเหตุ กับใคร ผู้ผู้ต้องขังกลุ่มไหนขาใหญ่ แห่งไหนหรือว่าเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์คนใดกลุ่มใด ก็ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีน้ำหนักเลยครับเพราะว่า
ครับ
คนที่มีเงินมากขนาดนี้เนี่ยเขาว่ามีเป็นพันล้านเนอะใช่ไหมฮะ
โอ้ใช่ใช่ใช่มากมาย
คนที่มีเงินไม่ต้องมากขนาดนี้หรอก แค่ห้าล้านสิบล้านก็เป็นขาใหญ่ใน ในเรือนจำได้นะ
ในคุกได้แล้ว ฮะฮะ
ถูกไหมฮะแทนที่แกจะโดน คนผู้ต้องขังคนอื่นมาทำร้ายเนี่ย ก็ไม่ใช่
ครับ
แล้วก็แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ผมก็มองว่า เจ้าหน้าที่เขา ที่จัดให้แกไปอยู่ในห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
ห้องเดียว ครับ
ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่อง กลั่นแกล้งแกหรือว่าลงโทษแกจะเอาแกไปขังเดี่ยวอะ เป็นเรื่องที่จัดที่ให้ให้เหมาะให้ควรกับฐานะของแกกันแล้วกัน นะฮะเพราะว่า
อืม
มันมันมันพร้อมนี่ในห้องนั้นมีห้องน้ำ มีทุกอย่างพร้อมมาถูกไหมครับ
อ๋ออาจารย์ที่ว่าเป็นห้อง วี ไอ พี อย่างนี้เหรอฮะเรียกเรื่องนั้นได้ไหม
ทำนองอย่างนั้นนะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะมีเหตุอะไร ที่ที่จะทำให้ต้องมีต้องมีใครแหมเอาแกถึงตายเนี่ย เพราะฉะนั้น ในแง่นี้ผมก็ผมก็มองว่า มัน มันไม่น่าจะมีเรื่องฆาตกรรม นะฮะ แล้วก็ ปัญหาที่สามว่า เราทำยังไงล่ะ จะให้ ทางครอบครัวครอบครัวของแกเนี่ย รู้สึกว่า แหม มันต้องยอมรับนะนะฮะ
อืม
อันนี้ข้อนี้
ต้องทำยังไงอาจารย์เออท่าน
ข้อนี้ผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
คุณทวีสอดส่อง
เปิด เปิดเปิด
เปิดคุกให้ดู
โทรทัศน์วงจรปิด เต็มรูปแบบเลยแล้วก็
อืม
เอาเชิญนักข่าวก็ไปนั่งนั่งดูนั่งฟัง นะฮะ แล้วข่าวมันก็จะออกนักผู้สื่อข่าวที่ไปชม
วันนี้มีนักข่าวไปอยู่
ไอ้ระบบ ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่นี่ไม่ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำไงแกได้แต่แถลงหนึ่งสองสาม
อืม อืม
แต่ว่า แต่ว่า ไอ้มันประจักษ์พยานนะพยานหลักฐานที่ ที่เป็นที่ประจักษ์เนี่ย มันมันยังไม่กระจ่าง มันคล้ายๆเป็นคำอธิบายคำชี้แจง แต่ธรรมดานะ คนในครอบครัวของของ ของผู้เสียชีวิตอย่างเนี้ยเขาก็ยังไม่สนิทใจก็ต้องเห็นใจ
ซึ่งเราก็เข้าใจได้เราก็เข้าใจได้
ครับ
เพราะว่า
ครับผม
จริงๆอย่างคนสังคมภายนอกก็ยัง เท่าที่ผมพยายามดูนะอาจารย์ก็มีทั้งฝั่งหนึ่งก็เชื่อฝั่งหนึ่งก็แบบก็ยัง ไม่สนิทใจหรือกระทั่งคนที่เคยเข้าไปอยู่ในคุกกันแล้วอาจารย์แล้วเนี่ยก็
ครับ
ก็ยังไม่เชื่อแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องทำยังไงให้ให้ ต้องทำยังไงอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์หรือใครก็ตามแต่ทำยังไงให้สุขเออมัน มันเป็นเรื่อง พิสูจน์ได้หรือว่าเป็นเรื่องที่ ที่เป็นเช่นนั้นอาจารย์
ใช่ถ้าผมว่างี้ เอาผมผมผมชอบที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านบอกว่าให้เปิด
ให้เปิดให้ดู
ระบบโทรทัศน์วงจรปิดเต็มรูปเนี่ยนะ ผมผมเข้าใจว่างี้ครับ ถ้าถ้ากรมราชทัณฑ์ ไม่ไม่ไม่มีมาเปิดแสดงว่าระบบโทรทัศน์วงจรปิด
เสียอีกแล้วเหรอ
อาจจะ อาจจะไม่ไม่สมบูรณ์ไม่ไม่สามารถที่จะนำมาแสดงได้ ผมเชื่อว่าถ้ามีระบบ โทรทัศน์วงจรปิด เป็นรูปจริงนะ
ครับ
ปกปิดไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
อืม
นอกจากนอกจาก แนวที่ชัดเจนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ย ทางครอบครัวผู้ตายนะฮะ เขามีสิทธิ์ยื่นขอให้มีการให้ศาล เปิด ไต่สวนชันสูตรพลิกศพนะครับ แล้วแล้วศาลก็จะสามารถใช้อำนาจเรียกพยานหลักฐานอะไรอะไรต่างๆรวมทั้งไอ้ระบบ โทรทัศน์วงจรปิด มาดูมาตรวจมาสอบ
ครับ
แล้ว แล้วมันก็ ถ้ามันถ้ามันมีจริงนะ มันก็จะชัดเจนละ ว่าความจริงเป็นอย่างไร ถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องถึงศาลได้ไหมคือว่าถ้าว่าผมไม่แน่ใจเช่นกรมราชทัณฑ์ก็มาเปิดเลยให้ดูเลยว่าจริงๆเป็นอย่างนี้
เพราะต้อง อ๋อคือหมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าถ้าเขามีแล้วเขาเอามาเปิดให้ดูก็จบครับ
อ๋อถ้ามีถ้าเปิดก็จบนะแต่ถ้าไม่เปิดถ้ามีแล้วไม่เปิดอืม
อ่าอ่ามัน อ่า อย่างนี้มันมันมีช่องทางในกฎหมาย ให้ให้ ใครล่ะผู้บุพการีคู่สมรสหรือ ผู้สืบสันดานเนี่ย ดำเนินการทางศาลให้ศาล เปิดระบบ ไต่สวนชันสูตรพลิกศพในชั้นศาล
ครับ
เพราะนั้นมันก็อำนาจศาลก็จะพอที่จะเรียก พยานหลักฐานอะไรอะไรมาได้ อย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
ผมมาดูแล้วว่า มันไม่มันไม่น่าจะมี เพราะถ้ามีนะ
เพราะอะไรอาจารย์
เพราะถ้ามีนะวันนี้เขาต้องเปิดแล้ว
เออทำไมอาจารย์คิดว่าไม่มีเพราะว่าผมผมเข้าใจจากคนนอกมันน่าจะมีนะหมายถึงว่า อืมมันก็เป็นที่คุมขังที่แน่นหนาแล้วก็
อ๋อ
ไม่รู้สิมันก็ต้องมีอาจารย์อย่างไรสัก
คือไม่รู้นะเขาก็อาจจะมีไว้ในในระบบในสถานที่อะไรล่ะสถานที่
เออนะ อ่า
ที่เปิดอะ แต่พอไปในห้องอย่างนี้เนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้มีติดไว้
อื
หรือระบบ
ม
มันอาจจะบกพร่องมีไหมเพราะว่าเราพบว่า ไอ้ระบบโทรทัศน์วงจรปิดของบ้านเราเนี่ย บางทีพอจะใช้งานขึ้นมามันไม่ work ไง
มันเสียซะนี่หรือตั้งใจเสียแล้วไม่รู้แหละ
นั่นแหละสิฮะเพราะนั้นผมเชื่อว่าถ้ามีเนี่ย ต้อง ต้องมีการเปิดแน่นอนเพราะไม่งั้นคำสั่งรัฐมนตรีนี่ก็กลายเป็นสั่งขี้มูกอะ
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมฮะ มันมันต้องทำจนได้อะแต่แต่สมมติว่าไม่มี อ่ะนะครับ ไม่มีจะทำอย่างไร
ครับ
ให้ ให้คนในครอบครัวผู้ผู้ผู้ตายเนี่ย เขาเขาได้ หายหายข้องใจ อันนี้ เป็นโจทย์ที่ทางกรมราชทัณฑ์จะต้อง จะต้องหาทางครับ
ครับ
ทำอย่างไร
เอ๊ะในในในกระบวนการเนี่ยเห็นว่าต้องมีการ ผ่านิติเวชสองรอบเพื่อพิสูจน์ความ ความชัดเจนความคลางแคลงใจนะ นอกจากอย่างนี้มีอย่างอื่นทำได้ไหมอาจารย์เรื่องอ่าเรื่องผ่าพิสูจน์ศพเรื่องของ
ก็
วงจรปิดเอามาแสดงเนี่ยนะฮะมีอะไรอีกไหมอาจารย์ในในแง่กระบวนการที่ทำให้รู้สึกว่าเออ
มีแน่นอนเลยมีแน่นอนเลยการตรวจพิสูจน์ทาง
ครับ
นิติเวช
ครับ
ไม่ทางหมอเลยนะฮะตรวจพิสูจน์ผ่าศพดูตรวจดูว่ามีร่องรอยอะไรไหม ถูกทำร้ายที่ไหนไหม ก่อนตายคือถ้าเป็นฆาตกรรมนะ มันมันอยู่ๆจะไป จะไปจับเหมือนผูกคอตายอย่างเงี้ยมันมันทำไม่ได้มันต้อง มันต้องคล้ายๆใกล้ๆตายก่อนอย่างน้อยก็ต้องสลบก่อนแล้วก็ถึงจะได้จับ เพราะฉะนั้น ตรวจพิสูจน์ทางนิติเวช ผ่าศพตรวจให้มันเข้มข้นยาพิษมีไหมอะไรมีไหมอันนี้เขาทำกันเป็นปกติแล้วแล้วตายในความในอำนาจควบคุมของเจ้าหน้าที่อย่างเนี้ยกฎหมายบังคับครับต้องมีการชันสูตรพลิกศพ
ครับ อ๋อท่านพิสูจน์
แน่นอนเพราะฉะนั้นมันมีทางครับ รีบทำให้เร็ว แล้วแพทย์ รวมทั้งอัยการที่เข้าไปเกี่ยวข้องแพทย์ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง แถลงยืนยันให้เห็นผลการตรวจพิสูจน์ ทางนิติเวชออกมาเนี่ย แล้วก็จะจะทำความกระจ่างได้ แล้วสุดท้ายถ้ายัง ทั้ง พ่อแม่ ผู้สมรสผู้ผู้ตายเนี่ยเกิดยังยังไม่หายสงสัย คุณจะต้องไปหาช่องทางขอให้ศาลไต่สวนนะฮะ
อืม ก็ยังยังอาศัยทางศาลได้อยู่ถ้าฟังอย่างอาจารย์คือทางญาติหรือพ่อแม่สามารถที่จะใช้ขอใช้อำนาจศาลในการไต่สวนได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ก็แต่ก็อีกแล้วเขาจะไปหาพยานหลักฐานที่ไหนอะ ถูกไหมฮะมันมันก็
อืม
กระบวนการไปได้แต่ว่าจะไปทำให้ บรรลุผลสำเร็จ ทำความจริงให้ปรากฏเนี่ย ก็ยากยากแสนยากละ นะครับ
ครับ
ก็ผมถึงอยากจะ อยากจะ ใช้ในระบบโทรทัศน์วงจรปิดว่าข่าวเนี่ยเหตุการณ์ครั้งเนี่ย ทำให้ทำให้ถือโอกาสเลยว่า ให้งบประมาณเรือนจำทั่วประเทศ เขาเขา ติดตั้งระบบโทรทัศน์วงจรปิดให้ให้ดีขึ้นไอ้ที่มีอยู่ มันอาจจะยังไม่ครบถ้วน มันอาจจะยังคุณภาพ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ดีพอ ก็ ปรับระบบอีกสักทีหนึ่งแล้วก็มีอะไรขึ้นมา ระบบโทรทัศน์วงจรปิดนี่ก็จะช่วยได้ แล้วแล้วมันก็ช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับ เอ่อ ผม คุณวิสุทธิ์ผมเคยดูในในหนังหนังของอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกทุกห้องทุกจุดเนี่ยเขามีระบบโทรทัศน์วงจรปิด แล้วก็เข้าไปที่ศูนย์ควบคุม เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาอยู่อยู่หน้าจอไอ้ไอ้ภาพรวมเนี่ยในศูนย์ควบคุมเนี่ย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผัดกันเข้ามาเป็นกะเป็นกะเขาก็จะเห็นเลยครับ มีการเคลื่อนไหวอะไรที่ผิดปกติ ตรงไหนอย่างไร แล้วมันก็เป็นประโยชน์ในการช่วยที่จะป้องกันในการแหกคุกการที่จะ ทำอะไรที่ ที่จะชิงตัวผู้ต้องขังนักโทษ ผมว่า เราอาจจะถึงเวลาว่าต้องต้องปรับระบบเรื่องโทรทัศน์วงจรปิดในเรือนจำทั่วประเทศนะครับ
ก็จริงต้อง ผมเชื่อในจุดสำคัญสำคัญก็ต้องมีอาจารย์นะ อาจารย์จ๋าว่าผมโยงเรื่องการเมืองนะเป็นที่กรณีอย่างชั้นสิบสี่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีไม่มีจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะวงจรปิด หรือมันเสียมันมันก็คล้ายๆกันนะอาจารย์แล้วว่า เฮ้ยทำไม <laughs> ถ้ามองในภาพรวมนี่
ก็ใช่ครับ ที่ที่ที่
ครับ
ถ้าถ้ามันอยู่ในระบบ ตามถนนหนทางตามที่ทั่วทั่วไป
ครับ
มันไม่มีศูนย์ควบคุมที่คอยดูแลว่าเอ้ยไอ้ตัวนี้ทำไมมัน จอดำไปไอ้ตัวนี้ทำไมมันมันไม่
อืม
work หรือมันมีอะไรใครเอาผ้าดำไปคลุมมันไหมหรือผันมันไปทางอื่นไหม เราไม่มีระบบศูนย์ควบคุมดูแลตลอดอย่างนี้
ครับ
แล้วก็
ครับครับ
แล้วตัวบางตัวเสียเราถึงได้พบอย่างเวลาใช้ระบบโทรทัศน์วงจรปิดที่เป็นสาธารณะเนี่ยมันมันขาดช่วงช่วง มันไม่ต่อเนื่องไปนะฮะมันมันได้ช่วงนี้แล้วก็หายไป
ครับ
ก็ไปเจออีกช่วงหนึ่งเอา ต้องผ่านไปมันก็ มันไม่ปะติดปะต่อ
ครับ
แต่ถ้า ถ้าเราสามารถ ใช้ระบบติดตั้งระบบโทรทัศน์วงจรปิดที่มันคุณภาพมาตรฐานให้ให้มัน ละเอียดละออยิ่งขึ้น ผมผมว่า ช่วยป้องกันอาชญากรรมช่วยติดตามไล่จับคนร้าย ได้แล้วก็ปลดปัญหาที่จะไป ไปสุ่มเอาคนบริสุทธิ์มา มาเป็นแพะเห็นไหมครับ อย่างเนี้ย มันมันน่าลงทุน มันคุ้ม แล้วก็ ถึงขนาดว่า ถ้าระบบเป็นดีจริงๆนะ แม้ในที่มืดนะมันก็เก็บได้นะมันก็เก็บภาพเก็บเสียงได้ถูกไหมครับเพราะมันมีระบบอินฟราเรดทั้งนั้น
ครับ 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 อาจารย์ถ้าเราวางเรื่องข้อสงสัย วางเรื่องเทคนิคและการพิสูจน์อะไรออกไปนะเอาไปนะอาจารย์เรื่องนี้นะ ถ้ามองคดีนี้อย่าง ความเป็นมนุษย์อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงอาจารย์
ถ้ามองอย่างมนุษย์นะ
อืมไม่ไม่เอาเรื่องคดีละไม่เอาเรื่อง
ผมก็มองว่า
<laughs> เราหลักฐานละเออ
ไม่ไม่เอาแล้วครับผม
เออ
ผมก็ยังมองว่า เรื่องนี้เป็นเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่า เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหรือไม่ต้องเป็นเจ้าหน้าที่นะ เป็น
ครับ
จะเรียกว่าเจ้าพ่อผู้มีอำนาจมีลูกน้องมีสมุน เนี่ยอย่าได้ อย่าได้ ทำอะไรที่มันไป ทรมานทรกรรมเข็นฆ่า
อืม
ผู้คนน่ะ แม้กระทั่งสัตว์
ครับ
ถ้าไม่แหมมันไม่จำเป็นจริงๆนะ เนี่ยฆ่าเขาเถอะ และเพราะการฆ่าเนี่ย
ครับ
มันมันเป็น มันในสังคม คนไทยเนี่ย
ครับ
คือถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ไม่ทำกันจริงๆนี่แหละ
ใช่
แล้ว ก็จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คนที่มีอำนาจไม่ว่าจะอำนาจโดยอาศัยกฎหมายอำนาจโดยอาศัย ยศถาบรรดาศักดิ์หรืออำนาจเงิน อำนาจเถื่อนลูกน้องสมุนเยอะแยะสั่งยังไงมันไปทำเนี่ยอย่าทำเลยครับ เมื่อมีอำนาจมีพลัง ที่จะทำอะไรได้ มากกว่าคนทั่วไปเนี่ย เอาไปทำอะไรที่มันเป็นบุญเป็นกุศล ดีกว่าครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ ดีกว่าที่จะเอาไปสร้างไอ้ไอ้ บาปกรรมใส่ตัวเองแล้ว ไอ้ไอ้กฎแห่งกรรมเนี่ยนะฝรั่งอาจจะยังไม่ไม่เชื่อนะ
มันมีจริงนะ ครับ
เพราะวันพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่ในกลุ่มคนไทยเนี่ย ถ้าลงตามถ้าลองดูแล้วเราก็จะเห็นเลยว่ามันต้องรื้อฟื้นกลับมา แล้วก็ แล้วก็สื่อสาร ทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขายังไม่มีโอกาสเห็นโลกเขายังไม่มีโอกาสเห็นชีวิต คือคือ ระยะประสบการณ์เขาเนี่ย ยี่สิบปีแรกของชีวิตเนี่ย
ครับ
มันมันไม่ยาวพอที่จะเห็น การทำงานของกฎแห่งกรรมครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก็ต้องปลูกฝัง ปลูกฝังตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆของเราเนี่ยเราถึงต้องสอนลูกสอนหลานถึงขนาดว่า
ครับ
ไม่จำเป็นก็อย่าไปอย่าไป ฆ่านะอย่าไปฆ่านกอย่าไปฆ่าปลาอย่าไปฆ่าไอ้สัตว์เล็กๆเล็กๆเนี่ยนะ
อืม ครับ
เขา
ครับ
เขาก็จะได้รับการปลูกฝังขึ้นมา
ครับ
แล้วถ้าเขาไม่สามารถที่จะฆ่า อะไรตัวสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้เนี่ยนะโอกาสที่เขาจะ พอมีอำนาจขึ้นมาจะไปฆ่ามนุษย์เนี่ย มันจะลดลงเหลือ เหลือน้อยมากเลยครับ
ครับ
เขาก็จะไปคิดหาวิธีการอื่นที่จะแก้ปัญหาแทนที่จะใช้วิธีขจัดนะไอ้ใครขวางขจัดมันไปอะไรอย่างเงี้ย มานี่เอาเฉพาะคนเดียวนะเรายัง
ครับ
เรายัง ไม่ไม่ ไม่คิดอยากจะทำเลย แล้วดูเถอะถ้าไปถ้าไปฆ่าผมมีอำนาจมากเนี่ยนะคุณวิสุทธิ์
อืม
มันฆ่าได้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
ครับ
ด้วยคำสั่งด้วยนโยบาย
ครับ
ของผู้ทรงอำนาจ ดูเจ้าดูเตเต้
ใช่เลยบอกอาจารย์ดูเต้เต้เห็นไหมชัดเจนนะอาจารย์นะ
อ่า เนี่ยเห็นไหม
เออ
ถ้ามันไม่มีอำนาจนะมันไม่สามารถฆ่าคนได้เยอะขนาดนี้
ครับ
แล้วคนคนที่มันฆ่าเนี่ยก็ไม่ใช่ ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรือจากคนต่างแดน
ครับ
คือคือคนร่วมชาติพี่น้องร่วมชาติเดียวกันน่ะ แก แกมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหา ไปปราบปรามยาเสพติดอ่าเสร็จแล้วแกก็ใช้วิธีฆ่าคน
ยาเสพติด
เห็นไหมฮะ ผมว่าเป็นพันนะ บางคนเขาบอกว่าหลายพัน แล้วก็ไม่ใช่ฆ่าอย่างเดียวนะ เอาไป โอ้โหทรมานทรกรรมใน ในสภาพที่ช่วงนั้นเนี่ย แล้วเราก็ ดูว่าแหม ไม่มีทางจะเล่นงานแกได้เลย
ครับ
เพราะ เพราะว่ากฎหมาย
แกแกยิ่งใหญ่ที่สุด
มันก็ไม่ไม่สามารถเพราะว่าแกแกอำนาจแกเหนือกฎหมายอยู่ แต่แกก็ไปในที่สุดก็ไปแพ้ไอ้ศาล
ใช่
อาญาระหว่างประเทศถูกไหมครับ
ใช่ซึ่งปกติเราก็คิดว่าไม่น่าจะโดนนะเออก็โดนจนได้
ศาล ใช่ ปกติศาลอาญาระหว่างประเทศ ก็ไม่ไม่มีเครื่องมือที่จะ ไปบังคับใช้นะฮะนี่แกคงพลาดอ่ะแกคงพลาดไปอยู่ณณที่ไหนสนามบินอะไรที่
ตอนนี้ อ่า ครับ อยู่อยู่สนามบินได้สนามบินได้หลังจากกลับมาจากเอ๊ะกลับมาจากไหนจำไม่ได้
ใช่ไหมครับ
ฮ่องกงเปล่าจำไม่ได้ถูกรวบคาสนามบิน
นั่นแหละ ใช่ไหมฮะ ซึ่งซึ่ง ตำรวจสากลอะไรที่เขาเชื่อมโยงกับไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ย เขาเขาก็เลยล็อกได้ล็อกได้คราวนี้ก็หลุดออกจากระบบงานยุติธรรมของประเทศตัวเองละ
ฟิลิปปินส์ ครับ
ต้องไปต้องไปศาล International Criminal Court I ไอ ซี ซี ของของสหประชาชาตินั่นแหละ
ครับ ก็จะถามว่าแม้จะมีอำนาจมากเพียงใดเมื่ออยู่อยู่ตรงจุดไหนก็ตามแต่นะ เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่จะพ้นเงื้อมมือความยุติธรรมได้ง่ายๆนะจ๊ะนะ
นั่นแหละ นั่นแหละครับ ก็ ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับว่า
ครับ
คนมีอำนาจเนี่ยไม่ว่าจะอำนาจเงินอำนาจรัฐอำนาจกฎหมายอำนาจเถื่อนนะ เอาอำนาจนั้นไปใช้ทำบุญทำกุศลช่วยเหลือคนยากคนจนช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ให้เขา ได้รับโอกาสผ่อนคลายความทุกข์ทรมาน ลงไปบ้าง ดีกว่านะครับอย่าใช้ไปในทางที่ผิดทำร้ายตัวเองเลยครับ
ครับ ครับนี่ขอบพระคุณท่านอาจารย์จรัญฮะมาช่วยกันวิเคราะห์มุมมองเรื่องของ แง่มุมทางกฎหมายและหลักฐานที่ความน่าจะเป็นไปได้และที่สุดก็คือว่าบทเรียนความเป็นจริงของสิ่งที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ ถ้าเป็นความที่ไม่ชอบธรรมเป็นการทำร้ายชีวิตนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะว่า ผลจะเห็นทันตานะจ๊ะนะ มาโยงถึงเรื่องของดูเตเต้ขนาดคิดว่ามีอำนาจมหาศาลแล้วเราก็น่าจะหลุดจากอำนาจของ ฟิลิปปินส์ไปแล้วก็ยังถูกจับกุมได้อยู่นะครับ
ครับผม
อันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลครับอาจารย์ครับพบกันวันอังคารหน้าครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับและผมวิสุทธิ์คมวัชรพงศ์แล้วก็ทีมงานลาไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ